ผลไม้ต้องห้ามผลไม้ทานได้นะคะวันนี้มาคุยกันในหัวข้อนี้นะคะวันบ่ายๆวันนี้นะคะบ่ายแก่ๆนะคะก็ใกล้จะเย็น 4 โมง 5 โมงเย็นแล้วนะคะวันนี้อาจารย์เปิ้ลนั่งทานผลไม้นะคะลูกน้องเขาเสิร์ฟผลไม้วันนี้ให้อาจารย์นะคะก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวเรามาชวนพวกเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องผลไม้กันดีกว่านะคะวันนี้ช่องทางเดียวนะคะไม่ได้ไลฟ์สดที่ TikTok นะคะอันนี้แตงโมนะคะทุกคนอันนี้แตงโม อันนี้สับปะรดนะคะน้องแฮมอาจารย์ฝากแชร์ได้นะลูกนะคะวันนี้มาคุยกันเรื่องผลไม้กินผลไม้อะไรนะคะที่คนไข้กินได้แล้วก็ผลไม้อะไรที่คนไข้ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะวันนี้มาพบกันในบ่ายวันนี้นะคะใครมีคำถามก็สามารถถามได้เลยนะคะอยู่ตรงหน้าอาจารย์เปิ้ลเมื่อกี้นะคะจะมีแตงโมมีสับปะรดนะคะ มีชมพู่ปลอมนะคะมีชมพู่ปลอมนะคะมีชมพู่ปลอมมีกล้วยนะคะมีกล้วยปลอมมีกล้วยปลอมทุกคนใครมาทีหลังก็เดี๋ยวย้อนดูก็ได้นะคะอาจจะทำเป็นคลิปสั้นๆถ้าคนดูน้อยอาจารย์ก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆให้นะคะผลไม้ที่ เราจะรู้ว่ากินได้หรือต้องห้ามเนี่ยก่อนอื่นเราต้องรู้ระยะไตของตัวเองก่อนถูกต้องไหมนะคะเราจึงจะรู้ว่าผลไม้นั้นกินได้หรือต้องห้ามนะคะ
อันนี้เป็นไข่ขาวอบผักค่ะ
อะไรนะลูกไข่ขาวอบผักโอ้ขอบคุณมากนะคะอันนี้น้องเข้ามาส่งนะคะไข่ขาวอบผักค่ะนะคะอันนี้เป็นอาหารของครัว VIP นะคะครัว VIP เดี๋ยวนี้นะคะที่โคราชเราเนี่ยนะคะก็จะมีสั่งอาหารเฉพาะโรคนะคะสำหรับคนไข้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารโรคไตละค่ะของอาจารย์เปิ้ลแล้วก็จะมีอาหารคลีนนะคะก็เลยให้เขาทำให้อาจารย์เปิ้ลทานด้วยอันนี้เขาทำเป็น ไข่ขาวอบผักน่าทานไหมนะคะอันนี้ไข่ขาวไม่ใช่เต้าหู้นะเราทำเองด้วยเราไม่ได้ซื้อเข้ามานะคะไม่ได้ซื้อแบบที่เขาทำแล้วเรามาทำเราไม่ใช่ซื้อมาแล้วเรามาหั่นๆนะคะเรานึ่งไข่เองค่ะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะอันนี้ให้น้องทำให้อาจารย์เปิ้ลทานนะคะเนี่ยเหมือนเต้าหู้เลยค่ะทุกคนจะนุ่มด้วยนะคะอันนี้เป็นของครัว VIP นะคะ พอดีว่ามาคั่นรายการผลไม้เลยนะคะพวกเราใครเข้ามาทักทายอาจารย์ก่อนนะคะนี่อันนี้นะคะเป็นไข่ขาวอบผักนะคะไข่ขาวอบผักนะคะก็จะมีวุ้นเส้นนะคะมีผักต่างๆนะคะแครอทนะคะแครอทจริงๆถึงจะเป็นผักโพแทสเซียมสูงแต่เราใช้นิดเดียวนะคะแครอทหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่โพแทสเซียมต่ำนะคะพริกหวานสามสีก็โพแทสเซียมต่ำค่ะทุกคนนะคะ ผักกาดขาวนะคะเห็ดหูหนูถั่วฝักยาวกะหล่ำปีนะคะเป็นโพแทสเซียมต่ำเลยอันนี้ก็เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับคนไข้โรคไตอุ้ยน้องหมามานะคะมีใครเทอาหารให้ไหมเนี่ยนะคะ มีใครเทอาหารให้น้องหมาอุ้ยเขามากินเขาอยากมากินเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลไปเรียกก่อนนะคะไปเรียก มิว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  มิวให้น้องไปเทอาหารให้น้องหมาหน่อยลูก
อะไรนะคะ
ให้น้องไปเทอาหารให้น้องหมาหน่อยอาหารเม็ดอาจารย์
เมื่อเช้านี้ให้ไปแล้วค่ะรอบหนึ่ง
ตัวนี้ไหม
ตัวสีดำเหรอคะ
ตัวนี้ใช่สีดำอยากมากินสิเดี๋ยวให้ลุงเทให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเมตตาเมลจอนขอโทษทีนะคะวิ่งไปบอกน้องให้เทอาหารลุงเทเลยค่ะลุงเท สงสารนะคะหลงมาโอ้ดูสิน้องผอมลงเยอะเลยนะคะ มีแบบน้องหมาหลงมาในหมู่บ้านนะคะตอนนั้นมาตัวใหญ่กว่านี้ตอนนี้เริ่มผอมโอ้ดีมากดีมาก ขั้นรายการนะคะสวัสดีนะคะคุณพี่ชาเมพรนะคะนี่ก็เมื่อกี้ให้ดูไข่ขาวอบผักเนาะขั้นรายการด้วยการให้อาหารน้องหมาก่อนค่ะ <laughs> สงสารเขา อันนี้เป็นสับปะรดนะคะทีนี้เราก็ต้องรู้ระยะไตก่อนต้องทราบระยะไตก่อนถูกต้องไหมเราจึงจะทานผลไม้ได้เดี๋ยวนะคะจะเปิ้ลจัดเสื้อแป๊บนึงนะคะปึ๊บนะคะ เราต้องทราบระยะไตก่อนเราถึงจะรู้ว่าอันไหนผลไม้ไหนเราทานได้หรือเราควรจะหลีกเลี่ยงถูกต้องไหมคะโอเคขอโทษทีนะคะก็คือถ้าเป็นไตระยะต้นๆไม่ยากเลยนะคะ สับปะรดแตงโมกล้วยส้มฝรั่งชมพู่มะละกอได้หมดเลยค่ะระวังหน่อยเรื่องทุเรียนนะคะทานน้อยๆหน่อยก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นไตระยะท้ายๆระยะ1ระยะ2ระยะ3เนี่ยทานได้แต่ไม่มากนะคะหน้าทุเรียนนะคะอาจารย์เห็นใครขายทุเรียนนะคะคุณพี่คิดเหมือนอาจารย์ไหมใครขายทุเรียนก็ขายดีดีนะคะแต่อาจารย์จะเป็นหนึ่งคนที่ ตั้งแต่ในชีวิตมาซื้อทุเรียนทานประมาณ 2-3 ครั้งนะคะทุกคน1มันแพงเมื่อก่อนไม่มีตังค์ซื้อ2ถึงแม้ตอนนี้มีตังค์ซื้อก็ไม่ซื้อนะคะเพราะว่าไม่อยากจะทานข้าวบ่อยๆอะค่ะเพราะว่าเนาะก็กลัวเรื่องความอ้วนนะคะกลัวเรื่องน้ำตาลที่ในมันเยอะมากเกินไปนะคะทุเรียนหน้าไหนก็ขายดีเนาะออกมาทีไรนี้เห็นคนลุมกันเชียวนะคะแต่ทีเนี้ยผลไม้เหล่านี้เหลียวแลเขาหน่อยนะคะส้มโอนะคะส้มเขียวหวานนะคะสำหรับไตระยะ1ระยะ2ระยะ 3A นะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมนะคะนี่ก็เป็นกลุ่มที่ทานได้สบายเลยนะคะส้มกล้วยฝรั่งนะคะเดี๋ยวนี้มีฝรั่งไส้แดงด้วยพวกเราเห็นไหมเขาเรียกฝรั่งอะไรนะ ชื่อมันแปลกๆอ่ะแต่มันอร่อยนะคะไส้แดงๆเมื่อกี้ประยันไปตลาดลืมให้ประยันซื้อฝรั่งมาให้ทานนะคะฝรั่งไส้แดงอาจารย์ว่าอร่อยมากนะคะแล้วก็ ฝรั่งกิมจูก็อร่อยเนาะโอ้โหของโปรดอาจารย์เลยนะแก้วมังกรนะคะ ก็เป็นผลไม้ที่คนไข้โรคไตระยะต้นๆคุณทานได้สบายเลยนะคะอันนี้คือการเลือกทานผลไม้วันหนึ่งทานแค่2มื้อ นะคะช่วงสายกับช่วงบ่ายนะคะช่วงสายกับช่วงบ่ายนะคะก็มื้อหนึ่งถ้าสมมติเป็นกล้วยหอมนะคะถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าลูกหนึ่งได้1มื้อ วันหนึ่งบ้านเรามีแต่กล้วยก็กิน2ลูก2มื้อพอนะคะแต่ถ้ามีผลไม้อย่างอื่นเราก็สลับสับเปลี่ยนกันนะคะเพราะนั้นการทานผลไม้ก็ทานแค่เป็นช่วงๆถ้าเป็นชมพู่เนาะหน้านี้มีชมพู่ใช่ไหมนะคะอันนี้เป็นของปลอมนะคะทุกคนหน้านี้มีชมพู่ใช่ไหมนะคะชมพู่เราทานได้ วันหนึ่งประมาณสัก4ผล เช้าสายๆ2ผลบ่ายๆ2ผลก็คือได้2ส่วนพอดีแล้วชมพู่ถ้าเป็นแอปเปิลนะคะแอปเปิล1ผลเล็กนะคะ หนึ่งผลเล็กประมาณขนาดกำปั้นอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมืออาจารย์ไม่ได้ใหญ่นะมืออาจารย์น้อยๆนะคะ แอปเปิลประมาณเนี้ยทานได้ทั้งวันวันละ1ผลก็คือครึ่งหนึ่งเช้าครึ่งหนึ่งบ่ายครึ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นการทานผลไม้ที่เหมาะสมกับระยะของไตนะคะเดี๋ยวดูก่อนนะคะเพราะว่าบางทีนะอินเทอร์เน็ตมันมีปัญหามันก็จะค้างๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เผื่อใครอยากจะคุยกับอาจารย์แล้วถามมาอาจารย์ไม่ได้เห็นข้อความนะคะ อาจารย์ต้องขออนุญาตเปิดไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้ ผลเล็กประมาณค่ะกับปั้นอาจารย์เปิ้ลเนี่ยมืออาจารย์ไม่ได้ใหญ่นะมืออาจารย์น้อยๆมีคน ยังไม่มีคนทักมาโอเคไม่เป็นไรคุณพี่ชมัยพรนะคะก็ ถ้าเป็นชมพู่ก็มื้อละ2ผลวันหนึ่งก็4นะคะนี่คือสำหรับไตระยะต้นๆนะคะแล้วก็ถ้าเป็นส้มโอนะคะถ้าบ้านเรามีส้มโอกับชมพู่ก็อาจจะเป็นตอนสายๆสักสองกลีบแบบนี้ แล้วก็ตอนบ่ายๆทานส้มโอสองผลแบบนี้หรือจะแยกกันกระจายทานก็ได้นะคะนี่การทานผลไม้สำหรับไตระยะต้นๆเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะบางทีเราจะได้ทั้งกากใยได้ทั้งวิตามินนะคะวิตามิน E วิตามิน C นะคะซึ่งในผลไม้มีเยอะมากในผักเขาก็ไม่ได้มีมากนะคะวิตามินซีแต่ว่าแล้วเนี่ยเราอาจจะมองว่าเป็นเหมือนพวกอาหารว่างได้เลยนะคะเหมือนอย่างเงี้ยนะคะทานข้าวเสร็จอาจารย์ก็แหมมองหาผลไม้เลยนะคะลูกน้องก็ไปจัดการมาให้โชคดีมากนะคะลูกน้องน่ารักนะคะทำอาหารให้ทานด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นไข่อบวุ้นเส้นนะคะ ไข่ขาวอบวุ้นเส้นอาจารย์ก็ทานเหมือนพวกเราละค่ะเมื่อกี้ก็มีปลาแซลมอนด้วยนะคะมีปลาแซลมอนด้วยแล้วก็เมนูแบบนี้นะคะแล้วก็มีผลไม้เห็นไหมคะว่านี่คือการทานอาหารที่มันเราง่ายๆเลยเราไม่ต้องไปนั่งกังวลเลยว่าโอ้โหเราจะต้องเป๊ะขนาดไหนขนาดนั้นไม่ต้องเลยค่ะแค่เรารู้ว่าเราจะทานอะไรได้เท่าไหร่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะให้หลากหลายสลับสับเปลี่ยนนะคะถ้าเป็นอย่างสมมุติว่าเรามีสับปะรดแบบนี้ค่ะถ้าเรามีสับปะรดใช่ไหมถ้าบ้านเรามีสับปะรดนะคะก็มื้อละประมาณ2 4 5ประมาณ 4-5 ชิ้นคำนะคะ 4-5 ชิ้นคำแบบนี้นะคะถ้าเป็นสับปะรดนะคะ 4-5 ชิ้นคำแบบนี้นะคะทีนี้ก็จะได้ทั้งไตระยะต้นๆไตระยะท้ายๆได้เลยนะคะอันนี้ลูกน้องทำให้น่ากินน่ากินค่ะพี่ตุ๊กขานะคะคุณตาต้าขานะคะน่ากินน่ากินนะคะเมื่อกี้แอบกินไป2ชิ้นนะคะเห็นไหมเนี่ยผลไม้ง่ายๆคือเราไม่ต้องไปนั่งคิดว่าแบบเราจะต้องกินอะไรดีเราอะไรตรงหน้าหาง่ายหาสะดวกเราทานเลยค่ะอันนี้สำหรับไตจริงๆแล้วนะคะอ่ะพูดถึงแตงโมนะคะทุกคนแตงโมเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มผลไม้ที่โพแทสเซียม คือแบบว่าปานกลางถึงสูงสมมุติไม่สมมุติหรอกปานกลางถึงสูงแต่ นะคะพออาจารย์เปิ้ลมาสอนพวกเราเนี่ยนะคะ มาอยู่ในไลฟ์สดมาสอนกันทุกๆวันเนี่ย8 ปีมาเนี่ย คนไข้ส่วนใหญ่อาจารย์เป็นคนไข้เป็นผู้สูงอายุนะคะถ้าค่าโพแทสเซียมของเขาไม่ได้ปริ่มวิกฤตมากอาจารย์ก็ให้ญาติเสิร์ฟนะคะ ทุกคนนะคะสูงอายุผู้สูงอายุทานง่ายหน่อยคือแทนที่จะไปทานแก้วมังกรโพแทสเซียมสูงแล้วก็มาทานเป็นแตงโมสัก 4-5 ชิ้นคำ นะคะก็นี่ก็คือก็ได้ผลไม้แบบช่วยแบบสดชื่นยามบ่ายนะคะยามบ่ายยามกลางวันร้อนๆนะคะก็เป็นผลไม้ซะนะคะแช่ตู้เย็นหน่อยคนไข้โรคไตไม่ต้องกลัวมากนะคะ แต่มันจะขัดแย้งกับข้อมูลวิชาการหน่อยนะอ้าวก็มันโพแทสเซียมสูงอาจารย์ให้กินได้ไงก็บอกที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ดูแลคนไข้มาอาจารย์เลยรู้ว่าคนไข้เราเป็นผู้สูงอายุเยอะนะคะจึงจำเป็นต้องที่จะให้ทางเลือกเขามากๆหน่อยเพราะบางทีจะทานแต่สับปะรดนะก็โอ้เบื่อเนาะจะทานสาลี่แอปเปิลก็บางทีเคี้ยวไม่ค่อยไหวแอปเปิลแตงโมก็เป็นทางเลือกนะนี่คือการเลือกกินเนาะถ้าเป็นผลไม้ที่พี่ตุ๊กสบายดีไหมนะคะผลเลือดเป็นยังไงบ้างนะคะผลเลือดดีอยู่นะคะนะพี่ตุ๊กเนาะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้พี่ตุ๊กดีขึ้นเร็วๆนะคะถ้าเป็นไตระยะต้นๆคุณทานผลไม้ได้หลากหลายยกเว้นผลไม้ที่ลำไยนะต้องห้ามนะสำหรับระยะต้นระยะท้ายก็ตามนะคะลำไยน้อยหนาทุเรียนนะคะขนุน นะพวกนี้มันหวานจัดนะคะทุกคนนะคะก็ไม่อยากให้ทานนะคะไม่อยากให้ทาน นะคะแต่ถ้าเป็นไตระยะท้ายเนี่ยก็อาจจะต้องมีข้อจำกัดเยอะหน่อย นะคะ เดี๋ยวนะเอาที่หลีกเลี่ยงก่อนเนาะขนุนทุเรียนอินทผลัมอะโวคาโดนะคะ แล้วก็แก้วมังกรฝรั่ง กล้วยส้ม นะคะ มีอะไรอีกนะคะ พวกจริงๆพวกสตรอเบอรี่เชอร์รี่บลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามาทานไม่เยอะก็ไม่เป็นไรนะสักแบบผลสองผลอย่างเงี้ยพอได้นะคะแต่ถ้าเป็นไตระยะสุดท้ายเรื่องผลไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 ไม่อยากใช้คำว่าไตระยะสุดท้ายพวกเราทำไมอาจารย์เปิ้ลถึงไม่อยากใช้เดี๋ยวนี้คือบางทีก็ฉุกคิดเนาะเวลาที่เราจะโพสหรือเราจะทำคอนเทนต์สอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมักใช้คำว่าไตระยะสุดท้าย แต่จริงๆอาจารย์ไม่อยากใช้คำนี้บ่อยๆเพราะบางทีพวกเราอาจจะคิดว่าแบบ เหมือนมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะนึกออกไหมพวกเราก็จะคิดว่าอันตรายแล้วแย่แล้วหนักแล้วอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็เลยก็ต้องเปลี่ยนเป็นว่าไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มไตระยะท้ายๆนะคะบางทีน้องแฮมเข้าไปทำคลิปก็บอกว่าไตระยะท้ายคือคำว่าท้ายของเขาอ่ะเขาก็หมายถึงระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะพวกเรานะคะไม่ระยะสุดไอ้แม่คนนี้ก็ยังบอกว่าระยะท้ายๆนะคะคุณแมวเหมียวนะคะระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 คือไตระยะท้ายๆนะคะแต่ไม่ใช่เป็นไตระยะสุดท้ายที่แบบต้องฟอกไตล้างไตเปลี่ยนไตเท่านั้นนะคะคุณสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้เยอะแยะเลยเมื่อตอนสายนะคะ เนี่ยพูดถึงเรื่องผลไม้ก็นึกถึงคนไข้ญาติคนไข้มาจากนครสวรรค์นะคะเพิ่งเจออาจารย์เปิ้ลเมื่อวานนี้นะคะตามมาจาก Shopee นะคะตามมาจาก Shopee แล้วก็มาสืบค้นเจอเพจเจออะไรก็ปักหมุดเข้ามาหาอาจารย์เลยนะคะไม่พิลี้พิไลไม่ถามใครทั้งนั้นนะคะเพราะเขาจะมาโคราชแต่เขาอยู่นครสวรรค์ เขาก็มาจอดแล้วเจออาจารย์พอดีวันนี้อาจารย์มาประชุมอาจารย์ก็เลยมานอนพักในห้องนะคะทำงานไปด้วยนั่งพักอยู่ในห้องนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ถามอาจารย์ว่า แม่เนี่ยกังวลมากเลยเกี่ยวกับเรื่องระยะของไตแม่คิดว่าไตเสื่อมแล้วแม่จะต้องเสื่อมลงเรื่อยๆแม่ว่ามันไม่ทางจะดีแม่ก็ท้อห่อเหี่ยวจิตตกไปเลยค่ะอาจารย์หนูจะทำยังไงดีไปบอกแม่เลยให้มาดูอาจารย์ไตเสื่อมแล้วไม่เสื่อมเลยไตเสื่อมแล้วดีขึ้นได้นะคะ แสดงว่าน้องเพิ่งรู้จักอาจารย์บอกใช่รู้จักแค่วันเดียวเองนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราที่อยู่ตรงนี้ไปเป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้กับคนไข้เราเลยค่ะว่าไตเสื่อมแล้วดีขึ้นได้ค่ะทุกคนนะคะถ้าเราจะเรียกว่าไงนะ ยกเว้นถ้าแต่ว่าเราไม่ได้ดูแลเขาเพียงพอนะคะเราไม่ได้ ถนอมเขาอย่างที่เราควรจะทำบางทีเราอาจจะหลุดไปกินโน่นบ้างนี่บ้างอะไรบ้างนี่นะที่เราเคยชินเคยชอบอาจารย์จึงอยากจะเข้ามาในไลฟ์สดบ่อยๆประจำซ้ำๆซ้ำๆให้พวกเราได้เห็นว่าเนี่ย เขามาบอกยืนยันเข้ามาเป็นหลักฐานนะคะเข้ามาเป็นหลักฐานว่า หลักฐานตัวเป็นๆว่ามีคนไข้ดีขึ้นเยอะแยะมากมายเขาทำได้คุณก็ทำได้นะคะเว้นแต่แบบนี้แหละแต่ถ้าเราตั้งใจจริงๆแล้ว ไม่มีนะคะที่ไตเสื่อมแล้วแล้วจะเสื่อมลงไปเรื่อยๆนะคะไม่มีนะคะถ้าเราตั้งใจปฏิบัตินะคะกระท้อนทานได้ไหมระยะท้ายๆระยะ 3B ระยะ4ระยะ5กระท้อนไม่แนะนำนะคะใช่กระท้อนก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผลไม้โพแทสเซียมสูงนะคะมีอะไรอีกนะพวกไอเนี้ยค่ะพวกเปรี้ยวๆอ่ะพวกมะม่วงอะได้อยู่นะเราไม่ได้ทานเยอะครึ่งลูกนะคะพวกเปรี้ยวๆมากๆอ่ะอย่างเช่นอะไรนะ มะนาวเนาะมะนาวไม่ใช่ผลไม้นะคะทุกคน มะม่วงหาวมะนาวโห่อ่ะมันเริ่มเป็นผลไม้หรือเปล่านะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะโพแทสเซียมสูงมากเลยนะคะอันนั้นถือว่าเป็นผลไม้ต้องห้ามอันดับต้นๆเลยแต่เราอาจจะไม่ค่อยเจอไงมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะทุกคน นะคะเราอาจจะเจอแบบเวลาที่แบบบางบ้านปลูกแล้วลูกมันจะเป็นสีชมพูเคยเห็นไหมลูกเล็กๆอะค่ะสีชมพูแดงๆมันจะเปรี้ยวจี๊ดเลยอันนั้นนะโพแทสเซียมสูงมากนะคะหรือพวกอะไรนะมะเฟืองเนี้ยค่ะโอ้โหมะเฟืองก็อันตรายนะคะมะเฟืองก็เป็นกลุ่มผลไม้ที่ค่อนข้างอันตรายเลยนะคะสำหรับไตระยะท้ายๆนะคะนี่คือการเลือกทานผลไม้แล้วสำคัญเลยนะคะหลายท่านก็ไม่ทราบค่าโพแทสเซียมอันนี้ย้ำมาค่ะว่าคนไข้ต้องไปดูค่าโพแทสเซียมของตัวเองนะคะว่าตอนนี้ค่าโพแทสเซียมของเราอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าอยู่เกิน5หยุดไปก่อนผลไม้หยุดช่วงนึงเดี๋ยวดีขึ้นก็ค่อยกลับมาทานต่ออันนี้คือการทาน ผลไม้ที่ให้สอดคล้องเหมาะสมแล้วย้ำว่าผลไม้ก็ยังเป็นอาหารที่เราควรจะรับประทานเช่นเดียวกันกับการทานขนมของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยค่ะนะคะไม่มีใครอยู่ให้หยิบกล่องขนมให้เลยเป็นนี้เป็นแพ็กเกจใหม่อีกแล้วนะคะอาจารย์เปิ้ลปรับมาอีกหน่อยนึงนะคะปรับมาอีกนิดนึงนะคะให้เขา สวยขึ้นนะคะถ้าใครสั่งคุกกี้ไข่ขาวจะได้เป็นแพคเกจจิ้งใหม่นะคะสวยเลยนะคะอันแรกก็อาจจะมีแบบแต่นี้แบบกล่องเงาวาววับเลยนะคะสวยมากสวยมากนะคะก็ เป็นแพคเกจจิ้งของนี้แล้วก็มีนะคะมีโคราชมาแล้วนะคะเดี๋ยวถ้ามาทันอาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์จะให้ดูนะคะสูตรเก่าที่ว่าสูตรเก่าเจ้าเดิมเนี่ยนะคะสรุปแล้วไม่ได้ทำนะคะเขาไม่ทำให้ไม่เขาทำไม่ทำให้ค่ะเขาทำให้ไม่ทันอาจารย์ก็เลยยกเลิกเขาเลยนะคะแล้วก็ เป็นสูตรใหม่ของอาจารย์เปิ้ลนะคะเป็นสูตรของอาจารย์เปิ้ลเหมือนเดิมแต่เป็นสูตรที่อาจารย์ปรับใหม่นะคะลดโซเดียมลงอีกหน่อยนึงนะคะลดโซเดียมลงอีกหน่อยนึงนะคะแล้วก็เป็นฉลากใหม่เลยนะคะมาวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลเอาห่อมาให้ดูนะคะเขาอยู่ไหมเนี่ยลูกน้องนะคะ ขนมกับก๋วยจั๊บยวนอร่อยขอบพระคุณมากนะคะคุณพี่ดาด้าสวัสดีค่ะผลไม้ทานมากได้ไหมระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 โพแทสเซียม 4.5 ทานได้มื้อละ2จานค่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิ้ลยกตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวนะคะอาจารย์เปิ้ลยกตัวอย่างให้ดูนะคะเดี๋ยวให้ป้ายัน เอามาให้ก่อนปุ๊บนะคะถ้าป้ายันมาถึงให้มาอาจารย์ก่อนเลยเพราะอาจารย์อยากเห็นเหมือนกันเราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะคะว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะฉลากใหม่แต่ไม่มีหน้าอาจารย์นะไม่ต้องคิดเป็นของปลอมไม่เป็นของอาจารย์นี่แหละนะคะ ขอบคุณมากก๋วยจั๊บยวนอร่อยมากป้ายัน ถ้ามาถึงแล้วป้ายันให้ใครเอาตัวอย่างมาให้อาจารย์หน่อยนะอาจารย์กำลังไลฟ์สดเนอะ โอเคเอามาเลยโอเคโอ้มาถึงแล้วเยี่ยมมากนะคะมาถึงแล้วนะคะ มีโคราชแต่ว่างวดนี้อาจารย์สั่งแค่500นะคะแค่500แพ็คก่อนนะคะลองดูก่อนนะคะว่ารสชาตินี้พวกเราจะชอบไหมนะคะแล้วก็ตอนนี้คือ ตรงข้างนี่นะคะเดี๋ยวอาจารย์ ส่งไปตรวจแล้วเราจะมาปรับส่งไป ตรวจของสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะให้ได้ที่มันชัดเจนแต่ว่าณสูตรนี้คือสูตรโซเดียมต่ำนะคะแต่เดี๋ยวอาจารย์ไปตรวจมาแล้วก็ค่อยปรับฉลากใหม่อันนี้คือปรับฉลากที่ยังไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ชัดเจนมากแต่ว่าก็เป็นของอาจารย์เปิ้ลส่งตรงถึงพวกเราแล้วก็มีแค่500ชุดเท่านั้นนะคะ500ชุดเท่านั้นชุดละ5ซองนะคะชุดละ5ห่อมาแค่500แต่500ชุดนี้ก็เต็มรถปิกอัพเลยนะคะล้นเลยนะคะทุกคนไม่ใช่น้อยนะคะชุดละ5ห่อ500ชุดเนี่ยนะคะ เต้าหู้ทานได้ไหมถ้าเป็นไตระยะที่1ระยะที่2ระยะที่ 3A ทานเต้าหู้ไข่ได้ค่ะแต่ถ้าเป็นเต้าหู้หลอดใช่ไหม เต้าหู้หลอดใช่ไหมถ้าตัวนั้นน่ะ ความโปรตีนมันจะไม่สวยเท่ากินกับไข่แบบนี้นะถ้าเป็นเต้าหู้ไข่ขาวอะค่ะถ้าเป็นเต้าหู้ไข่ขาวอาจารย์ว่าความโปรตีนเขาเนี่ยจะดีกว่านะในมุมของอาจารย์นะคะไม่ใช่ในมุมหรอกคือในฐานที่อาจารย์เปิ้ลเป็นนักกำหนดอาหารวิชาชีพเนาะแนะนำให้ทานไข่ดีกว่านะคะเพราะว่านั้นอ่ะ 1หลอดให้โปรตีน7กรัม3/4หลอดให้โปรตีน7กรัมแต่การกินไข่ขาวเนี่ยไข่ขาว2ฟองให้โปรตีน7กรัมเราว่าได้คุณภาพเต็มๆกว่าอย่างอาจารย์เนี่ยไข่ขาวอาจารย์ไม่เคยขาดเลยนะคะอย่างน้อยมื้อละ2ฟองอย่างมากคือมื้อละ4ฟองอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์อยากบอกเป็นหลักฐานตัวเป็นๆเลยนะคะว่าอาจารย์ทานไข่ขาวอายุอาจารย์ก็จะ56แล้วนะคะดูมืออาจารย์เปิ้ลเห็นไหมคะเห็นไหมคะดูมืออาจารย์เปิ้ลเนี่ยมือเป็นสีชมพูเลยทุกคนนะคะนี่คือผลของการบริโภคอาหารที่เป็นยาไม่อยากกินยาเป็นอาหารนะคะ ไม่อยากกินยาเป็นอาหารนะคะนี่จะขอดู หมี่โคราชก่อนเห็นป้ายันถือมาเมื่อกี้นี้แวบๆนะคะเดี๋ยวเราจะได้ดูแบบพร้อมๆกันเมื่อกี้พูดเรื่องผลไม้นะคะ ย้ำนะคะถ้าค่าโพแทสเซียมถ้าสัก 4.5 อยากกินแตงโมเนี่ยได้นะคะอาจารย์ว่าอยากกินแตงโมได้นะคะวันหนึ่งเราทานได้หมดเนี่ยค่ะแบ่งกระจายเอานะคะแบ่งกระจายเอานะคะ เป็นยังไง ก็ยังแกะ ก็ยังกรรไกรตัดด้วย นี่สวยดีเหมือนกันนะป้ายันเนาะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะหน้าตาหมี่เป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาหมี่เป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้เป็นเครื่องน้ำปรุงนะคะ อันนี้นะคะแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะใครสั่งก็รอรับเลยค่ะวันนี้ก็จะรีบแพ็คให้เร็วที่สุดนะคะร้อนจีเลยนะคะ <laughs> ร้อนจีเลยคือกระดาษเสร็จเมื่อวานนี้นะคะไอ้ฉลากเนี่ยอาจารย์เป็นคนออกแบบแล้วก็ให้เขาทำมานะคะแบบเร่งๆเขานะคะก็เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้นะคะ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ฉลากเสร็จเมื่อวานนี้เขาก็แพ็คเมื่อวานนี้เลยค่ะวันที่25เดือน6นะคะ25เดือน6นะคะใครสั่งก็ลองดูว่าคิวเต็มหรือยังนะคะถ้ายังไม่เต็มก็จะส่งให้เลยนะคะอันนี้นะคะนี่นะคะนี่โคราชนะคะปึ๊บนี่นะคะสูตรอาจารย์เปิ้ลสูตรอาจารย์เปิ้ลนะคะสูตรอาจารย์เปิ้ลนะคะ อยากทานหมี่โคราชก๋วยจั๊บยวนตอนนี้สั่งอาหาร VIP 1มื้อและสั่งพวกข้าวต้มขนมปอเปี๊ยะวันนี้สั่งน้ำพริกสั่งได้เลยค่ะบอกแอดมินค่ะว่าอาจารย์เอามาโชว์แล้วนะคะหมี่โคราชอาจารย์เอามาโชว์แล้วแต่ว่าไม่ได้ส่งวันนี้ทันทีนะคะทุกคนของเพิ่งมาวันนี้ก็ต้องทยอยส่งวันนี้วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์3วันน่าจะส่งหมดนะคะถ้าใครสั่งวันนี้วันเสาร์ก็อาจจะได้ส่งอย่างช้านะอย่างช้านะคะเพราะว่าออเดอร์ก็มาเยอะเลยนะคะ ออเดอร์ก็มาเยอะเลยนะคะนี่นะคะคิดดูว่า อาจารย์ปรับโซเดียมมันต่ำเกินจนอาจารย์บอกว่าให้น้องคนผลิตบอกว่าใส่ ความเค็มเพิ่มอีกน้อยนึงก็แล้วกันนะคะ ทานในทุกระยะไตเลยค่ะ1ห่อทาน2ครั้งเหมือนเดิมใช่ไหมป้ายัน ใช่ไหม หนึ่งห่อเนี่ยห่อหนึ่งผัดได้จานใหญ่ใช่ไหม หนึ่งห่อผัดได้จานใหญ่นะคะหนึ่งห่อผัดได้สองครั้งเลยนะคะ ทุกคนนะคะหนึ่งห่อผัดได้สองครั้งเลยค่ะนะคะ หนึ่งห่อผัดได้สองครั้งนะคะแล้วก็ใส่ผักเข้าไปถ้าเป็นไตระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะให้เอาไปผักต้มน้ำก่อนแล้วก็มาทำใส่ไข่ขาว2ฟองอร่อยมากไม่ต้องปรุงอะไรเลยวันนั้นป้ายันบอกว่าอาจารย์มันจืดกว่าครั้งที่แล้วไปหน่อยนึงนะคะอาจารย์ก็เลยให้เข้าไปเพิ่มหน่อยแต่เราต้องเข้าใจว่าอาจารย์ก็อยากให้พวกเราทานแบบสบายใจนะคะมันไม่ได้จืดสนิทนะคะทุกคนมันอร่อยมากเพียงแต่อาจารย์อาจจะชินในรสชาติแบบนี้นะคะพอดีแล้วนี่ค่ะเนี่ยนะคะเจ้านี้นะคะห่อหนึ่งทาน2ครั้งหรือว่าถ้าเราผัดแบบนี้ค่ะ ผัดห่อใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ผัดห่อใหญ่ๆเนี่ยเราทานได้2คนใส่กุ้งด้วยก็ได้นะคะทานกับคนในครอบครัวเราสามีทายาทานด้วยกันผัด1จาน โตๆแล้วก็แบ่งใส่อย่างเงี้ยค่ะแบ่งเป็น2ครึ่งนะคะใครอยากได้ก็สั่งเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไตระยะสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ว่าทานอย่างระมัดระวังนะคะอย่าทานแต่หมี่ทุกวันบางคนก็แบบว่าโอ๊ยเบื่ออาหารอาจารย์เปิ้ลแล้วอยากทานหมี่ทุกวันนะคะอาจารย์ว่าไม่เอาค่ะไม่เอาทุกวันนะคะทานอาหารหลักให้ได้ก่อนถ้าเป็นระยะสุดท้ายระยะที่ต้องควบคุมอาหารอย่างเคร่งครัดนะคะคนที่ถามเมื่อกี้นี้นะคะคุณพานุวัฒน์ใช่ไหมคะที่ถามเรื่องอาหารนะคะถ้าอาจารย์อยากให้ถ้าคุณแบบเป็นไตระยะที่แบบว่าเขาเรียกว่ายังวิกฤตอยู่แบบอยากดีขึ้นเร็วเนี่ยอาจารย์ว่าทานหมี่กับก๋วยจั๊บทานได้อยู่เขาเป็นแป้งไงกับเครื่องปรุงมันไม่ได้หนักมากแต่อาจารย์อยากให้คุณทานอาหารหลักที่เป็นข้าวมีกับข้าวอะไรอ่ะมากกว่ามันจะดีขึ้นเร็วกว่านะคะเนาะแต่ว่าหมี่อาจารย์เปิ้ลเป็นหมี่โคราชโซเดียมต่ำทานได้ทุกระยะไตอยู่แล้วค่ะอาจารย์ว่าจะทำเป็นแบบเดี๋ยวจะคุยกับน้องอยู่ว่าทำร้านทำแยกร้านออกมาเป็นแบบ Shopee อะค่ะขายเฉพาะหมี่อย่างเดียวอะนะคะขายเฉพาะหมี่โคราชโซเดียมต่ำอย่างเดียวเดี๋ยวอาจารย์จะแยกร้านออกมาจะได้ให้เราชัดเจนไม่ต้องไปเลือกยากนะคะแบบเด้งขึ้นมาเลยหมี่โคราชโซเดียมต่ำเนาะสูตรอาจารย์เปิ้ลนะคะโอเคนะคะวันนี้ไม่มีคำถามใดๆใช่ไหมคะนะคะก็ด้วยความรักนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีแล้วก็ท้ายนี้นะคะมีอาจารย์มีเรื่องฝากอย่างหนึ่งนะคะอาจารย์อยากให้พวกเรานะคะเมตตาน้องแมวน้องหมาจรนะคะคือเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดเท่าไหร่นะคะเราก็เลี้ยง แต่ของเราก็ไม่ได้ไปสนใจกับที่มันอยู่ข้างทางอะไรหรอกไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะคะแต่พอทำไปทำมาพอเราได้มีโอกาสได้เลี้ยงแมวจรนะคะที่แบบแม่เขาคาบ ลูกมากัน3คนพ่อแม่ลูกตามกันมาเนี่ย เราก็เลยพอเลี้ยงไปเราก็รักเนาะแล้วก็รู้สึกแบบแล้วตัวอื่นๆจะอยู่กันยังไงที่แมวจรน้องแมวน้องหมาจรจะอยู่กันยังไงนะคะแล้วตอนนี้ในหมู่บ้านเราเนี่ยอาจารย์เปิ้ลเนี่ยในวันที่มันจะมาอยู่ก็จะมีแบบสุนัขหลงมาตัวนึงนะคะชื่อไม่รู้ชื่ออะไรอาจารย์จะเรียกมันยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยค่ะแต่มันน่าสงสารมากเลยทุกคนมันนั้นหนีฝนมานะคะแล้วก็มาอยู่มาหลบกับอาจารย์พอเห็นอาจารย์เปิ้ลเขาไม่กลัวนะเขาอาจจะ ไม่รู้นะเขาไม่กลัวอาจารย์ก็ให้อาหารให้เด็กคลุกข้าวใส่ปลาใส่ไก่ไปกินแต่พอเห็นลูกน้องอาจารย์ก็วิ่งหนีวิ่งหนีในฝนนะทุกคนน่าสงสารมากเลยวิ่งหนีตากฝนนะแล้วก็หันมามองเราอ่ะคืออาจารย์ก็ไปวิ่งเรียกเขานะ กางร่มไปวิ่งเรียกเขาแบบให้เขากลับมากินข้าวอะไรเงี้ย เหมือนเขาวิ่งไปแล้วเขาก็เหลียวหลังมองอาจารย์อยู่นะเขาคือแสดงว่าเขาก็ยังคิดว่าอยากจะอยู่กับเราอยู่นะคะฝนก็ตกแรงเลยนะจำได้วันนั้นไม่ลืมเลยจากนั้นมาอาจารย์ก็เลยไปซื้ออาหารเม็ดของน้องหมามานะคะก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยเอาหยอดไว้เผื่อเขาหลงมาเขาจะได้กินอีกเขาก็หลงมาจริงๆนะคะว่าตอนเช้ามากินแล้วรอบหนึ่งตอนเย็นก็ตอนเมื่อกี้มาอีกรอบหนึ่งกินแล้วก็ไปนะคะพวกเราก็เหมือนกันเนาะเวลาที่เจอเราไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเลยค่ะเราเมตตาเขานะคะเราได้บุญนะที่สำคัญเรามีความสุขเนาะ เขาก็พูดไม่ได้นี่สำคัญเขาพูดไม่ได้เขาก็คงต้องอาศัยเรานี่แหละนะคะฝากพวกเราทุกๆคนนะคะก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็เลือกทานอาหารให้เป็นยานะคะสำคัญจริงๆแล้วก็ไปบอกทุกคนเลยค่ะพูดพูดพูดเลยค่ะทุกคนค่ะว่าไตเสื่อมแล้วดีขึ้นได้นะคะมีหลายคนทำได้เราก็ทำได้ถ้าคุณไม่อยากจะซื้ออาจารย์เปิ้ลคุณอยากคุมอาหารเฉยๆอาจารย์ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเอาความรู้ไปเพราะอาจารย์ก็ไม่ได้คิดว่าทุกอย่างจะต้องพึ่งอาจารย์ทั้งหมดถ้าเราทำได้นะคะเว้นแต่เราอยากได้ทางเลือกแบบเนี่ยนี่เป็นทางเลือกที่เรามั่นใจแล้วก็เราสบายใจอาจารย์เปิ้ลก็จะขอเป็นหนึ่งในทางเลือกนั้นนะคะเพราะว่าอาจารย์ก็ผลิตอาหารมา ผลิตมาจากทีละอย่างทีละอย่างทีละชิ้นทีละชิ้นชิ้นแรกก็อย่างบอกที่บอกค่ะ กลีบลำดวนไข่ขาวนะคะแล้วก็มาน้ำพริกปลาช่อนนี่แหละ2ตัวแรกเลยขายดีมากนะคะแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆก็เริ่มมาทีละ1ชิ้น1ชิ้นมาทีละอย่างนะคะไม่ได้เคยมาคู่มาทีละ1 1 1นะจนบัดนี้ก็ รวมๆแล้วน่าจะประมาณ30กว่า30กว่าอย่างมั้งคะแล้วกำลังจะมีนะคะ กำลังจะมีที่ดูตอนนี้นะคะ เส้นไข่ขาวนะคะแล้วก็ ไส้กรอกไข่ขาวนะคะ แล้วก็เลยคือที่อาจารย์เปิ้ลกำลังอ๋อกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะทุกคนเป็นแบบนี้แหละนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นอาจารย์จะเป็นแบบนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ มีน้ำปรุงแบบนี้อาจารย์ไปชิมของเขาแล้วอร่อยมากเลยมีขิงนะคะมีกลิ่นขิงแล้วก็มีเห็ดหอมนะคะอาจารย์กำลังให้เขาปรับสูตรอยู่กุ้งอบวุ้นเส้นเดี๋ยวจะตามมาเร็วๆนี้เพราะว่าทำไม่ยากนะคะเพราะว่าเขาผลิตน้ำปรุงให้อยู่แล้วแล้วก็ส่วนเครื่องอะไรพวกนี้เขามีครบทุกอย่างยกเว้นอาจารย์จะทำฉลากนะคะแล้วก็น้ำปรุงนี่ก็ปรับสูตรให้เข้ากับพวกเรานะคะก็จะมีผลิตภัณฑ์ทางเลือกให้พวกเราเยอะแยะมากมายมากขึ้นแล้วก็ส่วนอาหารของอาจารย์เปิ้ลก็ส่งทั่วประเทศไทยอยู่แล้วนะคะมีทั้งเป็นแบบเซตที่อาจารย์เปิ้ลจัดให้เรียกว่าเบนโตะเซตนะคะแล้วก็เป็นเซตที่ VIP ที่คุณเลือกเมนูได้เนี่ยค่ะสำนักงานใหญ่เราเนี่ยผลิตอาหาร VIP นะคะตอนนี้ในโคราชก็มีคนรู้จักเยอะแล้วก็ต่างจังหวัดก็แวะมาใครผ่านมาก็แวะเข้ามาเลยค่ะเส้นจอหอมาง่ายมากเลยปักหมุดมาเลยค่ะอาจารย์เปิ้ลนักกำหนดอาหารวิชาชีพหรือจะเป็นคำว่าอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลก็ได้นะคะก็จะตรงแนวมาที่นี่เลยมาง่ายมากนะคะอยู่ตรงเส้นจอหอนะคะอยู่ในเมืองเลยค่ะทุกคนเนาะโอเคนะคะถ้ามีโอกาสตอนเย็นเราอาจจะได้พบกันอีกนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะแล้วก็ สุขภาพแข็งแรงนะคะขอให้บารมีคุณย่าโมนะคะคุ้มครองปกปักรักษาพวกเรานะคะให้มีแต่คนรักคนเมตตามีแต่คนส่งเสริมสนับสนุนไปที่ไหนก็พบเจอแต่คนดีๆมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวจะเปิ้ลจะทานผลไม้ต่อค่ะทุกคน หิว